จะสาย art สาย NFT ยังไงก็ต้องมีเมาส์ปากกาที่ยอดเยี่ยม ถ้าใครสนใจสายนี้ผมขอป้ายยา XP Pen รุ่น Deco L Wireless หน้าแท็บเล็ต 10x6 นิ้ว ซึ่งให้ผิวสัมผัสที่ยอดเยี่ยม มาพร้อมปากกา X3 รุ่นใหม่ล่าสุดมีความไวถึง 10 เท่า ใช้ได้กับระบบปฏิบัติการ Windows Mac และ Android ผมลองใช้จริงแล้วเลยกล้าใช้คำว่าโคตรคุ้มกับราคาที่ต้องจ่าย ติดตามรายละเอียดและช่องทางการสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่าง ใส่โค้ด NECROSS รับส่วนลดพิเศษที่ xppen.co.th ด้วยนะครับ
EP นี้นะครับภาคีสะพานเหล็กถือว่าเป็น EP special มากๆเพราะว่าเราสองคนเนี่ยค่อนข้างจะเห่อเหิมกับ
ครับ อืม
อันเนี้ยเขาเรียกอะไรอ่ะ151อ่ะ
เออเขาเรียกว่าบล็อก151เพราะว่ามันจะเป็นบล็อกที่จริงๆมันเป็นชุดเสริมแต่ว่าด้วยความที่ว่าพอมันเป็น151อ่ะเราผูกพันกับมันมาตั้งแต่เด็ก
อ่า
ก็เลยเฮอนิดนึง
ใช่
เออ
แล้วจริงๆอ่ะจะบอกว่ามันมีที่ผมซื้อถึง3บล็อกนะวันนี้ผมซื้อ3 บล็อกนะ
เออกูตกใจอันนี้มาก
ใช่
อะไรของมึง
เพราะว่าผมอยากได้ไอ้การ์ดที่มันเป็น art ที่มันแบบเป็น3ตัวเรียงกันอ่ะ
อ๋อพวก AR SAR ของสามตัวเจนแรก
มันหายากป่าวะ
ประมาณหนึ่ง
ประมาณหนึ่งแล้ว3บล็อกนี่มันจะ
โดยเฉพาะลิซาดอนเนี่ย
มีโอกาสได้สักเซตไหมถ้าจะเป็น3บล็อกขนาดนี้
ถ้าดวงดีถ้าดวงดีจะได้
ถ้าดวงดีต้องดวงดีด้วย
ใช่เพราะว่า SAR บล็อกหนึ่งมันมีใบเดียว
สำหรับการ์ดโปเกมอนนะช่วงนี้นะก็แน่นอนว่าผู้คนกำลังแบบโหยหาอดีตนะแล้วบล็อกนี้มันก็เป็นบล็อกที่แบบพาอดีตเรากลับมา
ใช่ ถูก
อันนี้
เพราะว่ามันตั้งแต่เกมบอย
มีอะไรแพงมาก
ลิซาดอนอันเนี้ยแพงแน่
ลิซาดอนนี่มันตัวโกงนะมันดูแบบ มันดูแพงแบบ
ๆมัน
ไร้เหตุผลน่ะ
เออแล้วมันแพงทั่วโลกด้วยนะ เออแล้วก็มีเอริกะเอริกะที่เป็นเทรนเนอร์ SAR นี่ก็แพง
เอริกะที่เป็นพืชปะเป็นยิมหัวหน้ายิมพืช
ใช่ยิมซีอ่ะ ใช่ใช่ใช่อันนั้นก็แพง
โอ้แกะยากชิบเป่งเลย
เออ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเปิดเร็วๆเลยนะ
อ่า
แต่อันไหนที่ดูเป็นลิซาดอนนี่ผมจะใส่กล่องไว้เลยแล้วเดี๋ยวให้พี่โอ๊ตเอาไป
เออเนี่ย
เกรด
อุ้ย
เอ้ย
เดี๋ยวเกรดแล้วมันได้คะแนนไม่ดีไงพี่โอ๊ต
โอ้ย
เฮ้ยแต่อย่างน้อยเราก็ต้องลุ้นไอ้นี่ป่ะ AR ที่เป็นไอ้นี่ป่ะ
ใช่
เป็นตัวร่างเล็กๆอ่ะ
อันนี้เราจะเปิดกันแบบกระหน่ำเลยนะ
มา เราถล่มกันเปิด นี่มันฉีกงี้ได้มึง
เอาล่ะ
เออ ได้ไม่ต้องตัด
ซองแรกเกลือจ้าเฮ้ยทำไมมันฟอยล์มันมาอยู่ข้างหน้าวะฟอยล์มันมาอยู่ใบที่2อันนี้บั๊กปะเนี่ย
ใบที่สี่นี่ใช่ไหม เฮ้ยของกูมาแล้วของกูมาแล้วนี่กูใบที่สี่
นี่สุดไม่ใช่นี่หว่าสุดกือมิวทู
อ่ะ
อุ้ยขาวล้วน
ของผมของผม
เฮ้ยอาร์ตของมาว่ะ
เอ้ยอาบอกมาอาบอกมา
เอาบอกอะไร SR
อาบอกแบบเออเป็น RR
RR double R โอเค
ใช่เป็น EX
โอเค
อย่างนี้เก่งนะใบนี้เก่งนะ
พี่โอ๊ตมีอะไรบ้างยังเนี่ย
อันนี้คือวางออกมาขาว
ขาวจั๊วเลยเหรอ
เออขาวแบบขาวจริงๆอ่ะ
ไม่แล้วมึงไม่คลี่ดูอะไรเลยเหรอ
ไม่มีขาวจั๊ว
โอ้ขาวจั๊ว น่าจี
ซองเดียว
ซองเดียวโห
ซองเดียว
คุณหมิ่นพี่ชายผมเหรอ
เออเขาเพิ่งเริ่มไงเขาเพิ่งเริ่มเอ้ย
เฮ้ยมันมาอีกแล้วว่ะเนี่ยไอ้เนี่ยใบมันจะมาอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อเหรอ
ใบฟอยล์มันอยู่เนี่ยใบที่3ว่ะ
ของกูอยู่ใบที่สี่
แปลกๆเนี่ย กูเจอ2ซองแล้วเนี่ย
อ๋อเหรอเนี่ยของผมเป็นไคลิกี
ไลจูอะ
เออของแบบนี้มันค่อยๆสะสมหุ้ยมาของผมมา
เฮ้ยไออาร์ตมาอาร์ตมา
ของผมมาของผมมาของผมมา เปิดข้างล่างเนี่ย
อะไรอะ
พืช บานะ
บานาบานาไป SAR ไปโอ้ double R โอ้เฮ้ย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 พี่โอ๊ตว่ะ
โอ้ เฮ้ยเขาอู้ว่ะเขาอู้ว่ะ
ข้างล่างนะดู
เฮ้ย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 พี่โอ๊ตจริงเอาใบอื่นออกก่อนเอาใบอื่นออกก่อนเอาเหลือ2ใบพอ
จริงเหรอจริงเหรอ อะไรอะ SR ป่ะ
อ่า
R double R double R
ลิซาดอนป่ะคิว
เธอ
โอ้คิวคอน
คอน
แยกไปแยกไปแยกไป
ไม่ใช่ใบที่เราหาสักใบเลย
และไอ้นกนี่นะ ส่วนใหญ่เขาเป็นใบอย่างนี้กันฮะมีทันเดอร์ใบเดียวที่เป็น EX
อ้าวเหรอ
เออฟิเซอร์ไฟเยอร์เป็นธรรมดาอย่างนี้
ว้ายขาวล้วนเฮ้ยทำไมกูได้แต่ขาวล้วนวะ
โอ้โหได้โปรดเถอะพระเจ้ากูเป็นคนจ่ายเงินนะเฮ้ย
<laughs>
บาเลียสค่ะบาเลียสค่ะ
อะไรวะ
เฮ้ยผมเป็น AR ว่ะ
เฮ้ยเยโด
เฮ้ยอา
ใบ
เอ
มา
แรกว่ะ
อา
ชายหาด
บาเซนิกาเมะ
เซนิกาเมะ
คาเมลเซนิกาเมะว่าเฮ้ยมาแล้วใบหนึ่งใบหนึ่งเออนี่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 
เอ้ยน่ารักน่ารัก
AR นี่
เอาคุณมึงอยากได้แบบนี้ใช่ไหม
ใช่มันคือมันอยากได้แบบนี้
อ๋อที่มันจะอันที่มันอ๋อที่มันต่อกัน
แล้วมันจะเรียงกันเออ
ทั้งหมด3 ใบเหรอ
เออแล้วเอาไปใส่แฟ้มมาโคตรสวยเลย
อ๋อ มันจะเป็นแล้วมันจะเป็นตัวเริ่มทั้งหมดทั้ง3ตัวปะ
ใช่พี่
เป็นตัวเริ่มตัวกลางตัวใหญ่
เฮ้ยเยโด
ใช่
น่ารักน่ารักน่ารัก
ครบเลย
อุ้ยดีดีอันนี้แยกไว้แยกไว้
น่ารัก
แยกไว้ใส่ซองเดี๋ยวใส่ซองให้เดี๋ยวใส่ซองให้
แยกไว้ใส่ซองไว้ใส่ซองไว้ใส่ซองไว้
เฮ้ยพี่โอ๊ต
ไม่ใช่
พี่โอ๊ตได้ขอบไอ้นี่ไงอะไรไม่รู้
อะไรอ่ะเดี๋ยว
ดูข้างล่าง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 
เอาว่าเอาว่า
เอ อา
AR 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 ออก AR ออก
น่าจะอีกใบป่ะที่อันนี้ของมันไม่มีน้ำพืช
AR จะได้สามใบ ไฟ
ฝ่าย
ลิซาโดจะอยู่ตามโขดหิน
อันนี้เอาพืชไปแล้วกันถ้ากูเดา
อ่า
เอาถุย
อ้าวทุย
พืชจริงพืชจริงแต่พืชจริง
พืชจริงพืชจริงแต่ไม่ใช่
เฮ้ยแต่อาร์ตก็สวยมอนจาร่า
เออใช่
มันจะล่าโอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
เออ
เฮ้ย
ขยับไปอีกนิดนึงจะได้เป็นดาเนละ
ไอ้ฉัดเอ้ยโถ่เอ้ย
เอ้ยสวยอยู่สวยอยู่
เฮ้ยแต่ไอ AR ยังเหลืออีกใบหนึ่งนะบล็อกเนี้ยต้องดูว่าไออยู่เป็น SAR หรือเปล่า
ดูกันดูกัน
เฮ้ยมันเหมือนมันจะใช่นะเว้ยอิ๋ว
R double R ว่ะเฮ้ยมิว
โอ้เอ้ยมิวโอเคของใช้ของใช้
มิวอุ้ยแต่มิว
ES
ของผมออก
เฮ้ยบอสเออบอสเกิด
น่าจะเป็น RR ดูจากขอบปุ๊บปุ๊บ RR เฮ้ยธาตุน้ำคาเมก
double R ไป คาเมกไป
เฮ้ยแต่อันนี้มันเป็นธรรมดาไงมันต้องเป็น SAR
อ๋อ
มีปะวะคาเมก
มีโหเซียมัน spoil ไปแล้วเมื่อกี้
อิ๋วเหงาสุดเลยตอนเนี้ย
เฮ้ย AR
AR AR ใบสุดท้ายใบสุดท้าย
บานามา บานามา
เฮ้ยพิกาจู
อ้าวพิกาจู
แพงพิกาจูแพงใช่
จริงเหรอ
AR พิกาจูแพง
แพงแพงนี่คือเท่าไหร่
เฮ้ย
500ป่ะถ้าจำไม่ผิด
เฮ้ยเยโดแต่แดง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 ไอ้ทุเรศ
รถโห ผมรักพี่ว่ะ คน
รักขึ้นมาเลยนี่ถ้าไม่เปิดลิซาดอนนี่ไม่กระโดดกรอบกันเลย
รักพี่โอ๊ต จูบเลยจูบปากเลย
กระจูบเลย
เฮ้ยไปที่สวยว่ะ
เขาดูที่ SR ชุดเนี่ยโห SR SR
สวย
อ๋อไอ้นะ
ไออิ๋วเหงาอีกแล้วเหรอเอ้ยอาจจะเบิ้ลก็ได้ไง
เฮ้ยนี่ไงออกพี่โอ๊ตจริงออกพี่โอ๊ตจริง SAR เปล่า
คุริลิน
SR ว่ะ
SR ว่ะ
คุริลิน
ใครนะ
ชัวร์คุริลินชัวร์
คุริลินนั่นดราก้อนบอล
ก็เนี่ยที่เปิดดูชื่อมันคุริลิน
เหรอ
ชัวร์ชัวร์
ชัวร์ป่ะ
ชัวร์เลยเหรอ
ชัวร์ชัวร์เลยพอไปเจอมาไปเจอเห็นไหม
โอ้ภูลิน
โอ
โอ้เมื่อกี้เติมไงบล็อกนี้ถือว่ากลางกลาง
้ ก็สนุกดีครับได้เปิดลุ้น
ยังไม่หมด
แทนพี่เขาแต่ยังไม่หมดครับเพิ่งผ่านไปบล็อกเดียว
แต่ถือว่าคุ้มไหมพี่บอกนี้
อ่ะอะไร
ไม่ค่อยเท่าไหร่
กลาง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 
กลางๆไม่ได้ดี
ไม่ขาดทุนไม่ขาดทุน
ก็นิดหน่อยอาจจะนิดหน่อย
เปิดซองการ์ดก็ค่อนข้างขาดทุน เพราะฉะนั้นชีวิตคุณควรจะต้องประหยัด ถ้าคุณต้องการซื้อสินค้าไอทีไม่ว่าจะเป็นถอยโน้ตบุ๊กใหม่ซื้ออะไรไปอัปเกรด ให้มาที่ www.advice.co.th หยิบสินค้าใส่ตะกร้าปุ๊บ อย่าลืมใส่โค้ด NECROSS เพื่อรับส่วนลดพิเศษด้วย บอกเลยนะว่าที่นี่เนี่ยเขาบริการประทับใจมาก สั่งปุ๊บ ส่งปั๊บ มีสาขาไปไกลถึงสปป.ลาวเลยทีเดียว พี่น้องชาวลาวก็สั่งกันได้เด้อ ต้องการสินค้าคุณภาพให้มาที่นี่นึกถึงไอทีนึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว
บล็อกสองแล้วนะทุกคนในบล็อกสองแล้วนะ
บล็อกสองแล้วนะ บล็อกสองแล้ว
ทำไมของกูเหมือนมาเลยวะแป๊บนึง
ร้อนอะ
ของผมมาแล้วอ่ะ
เฮ้ยไออาร์ตของมาว่ะบอสเกิดว่ะ
ซองแรกก็เกิดเลย หน้าทันเดอร์
เออทันได้จริงด้วย
ทันเดอร์ double R เหรอ
ไฟฟ้ามันสีเหลืองๆมา เนี่ยขี้โกง คนอื่นเขาเป็น rare ธรรมดาอันนี้เป็น
อู้
เฮ้ยพี่โอ๊ต
เซนมันอู้อีกแล้ว
เดี๋ยว
อู้โคตรไว
เฮ้ยแต่ขอบสวยมากขอบสวยมากขอบสวยมากอาร์ต
เดี๋ยวเอาอันนี้หนึ่งหลบใช่ไหม
ขอบสวยมากว่ะ
เอาสองใบหลบนะ
ขอบสวยมากว่ะเฮ้ยเฮ้ย
SAR มาหน่อย
อะไรอ่ะ
อ่ะ double R
โถเดี๋ยวมันหาเองโถเอ้ย อ่ะ
<laughs> กาลูล่าว่ะ
กาลูล่า
เฮ้ยกาลูล่าก็โอเค
แม่อุเราก็อุซะแม่
โอเคไปงั้นก็อุ้ย
เฮ้ยไออาร์ตอะไรแยะ
นี่มึงดูขอบ
ไม่คือไม่ต้องมีกูก็ได้นะคลิปนี้เอาจริง
ไม่ได้มึงคนจ่ายเงินไง
ขอซะหน่อยใช่ไหม
คนจ่ายเงินเปิดสอง
เฮ้ยแต่อันนี้บอสออกแล้วโอ้ SR อีกแล้ว
SR เลยว่ะ
โอ้
ไป go
เฮ้ย
เฮ้ย
เอริกา
เอลิกา
โอ
ของดีของดีของดี
้ โอ
เชี่ยกูอยาก้ได้จัดเลยโอ้โหแล้วแม่งซ้อนเอริกาข้างหลังนะ
แล้วได้อีริกาสองใบด้วย
โอ
เท่าไหร่
เทียบให้ดู
้
ใบนี้เท่าไหร่ใบนี้แพงไหมใบนี้แพงไหม
เทียบให้ดู ถ้าเป็น SR ไม่น่าจะ
อ๋อไม่ต้องเป็น SAR
1,000 2,000 ไม่แน่ใจ
ถึงแพง
เฮ้ย
นะ
โอเคกู
โอเคอยู่นะแพงกว่าปิกาจูเมื่อกี้
ก็กู
อู้
อุ้ยเสียอุ้ยอีกแล้ว
ไออิ๋วเมื่อไหร่มึงจะอู้วะ
เออ
ไออิ๋วมีแต่
AR ว่ะ
เฮ้ย AR มา
เฮ้ย
ทำไม
ใบแรก
AR ใบแรก
มันเป็นขอบวะ
AR ใบแรกมา
ว้าว
เฮ้ยมิวทู
มิวทูมิวทูมิวทู
เชี่ยสวย
เฮ้ยสวย
อุ้ย
สวย
ว่ะ
เขาสวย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 มิวทู
โอ้โหสวยเลย
สวยจริงสวยจริงสวยจริงลอยอยู่บนตึก
โคตรถูเลย
พี่วิบวับมาหน่อยพี่วับมาหน่อย
เฮ้ยมันสวยจังวะ
เฮ้ยโคตรเท่เลย
สวยโคตร
มันไปสร้างเรื่องไอ้ตอน151มันสร้างเรื่องไงนะก็คือหนีออกมาถูกป่ะก็คือจุดเริ่มต้นของการหนีออกมาใช่ไหม
ที่มันที่คาสึระมันเทสอยู่ข้างล่างใต้ดินอ่ะ
อ่าเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
แล้วมันก็ระเบิดพลังมาอุ้ยเชี่ยสวยจัดเลยอ่ะ
สวยมากสวยมาก
ไอ้เชี่ย
มาของกูมีน่าจะ double R โอ้
อู้
เสียแม่งอู้ติดต่อกันอ่ะ
เซียนแม่งอู้อีกแล้ว หนึ่งสอง ปึ๊บ ไปรีบไปเลย
กิบเลย
ของเซียนเป็นไง
มันกิบเร็วจังอะ
โถ่เอ้ยไม่
เซียนไฟกือ
ไฟ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
คือ
โชว์หน่อย
กีฬาดอสกีฬาดอสเง่
ของผมมี
ว้าว
AR
AR มาใบที่สอง
ใบที่สอง
เฮ้ยภูเขาว่ะ
ลิซาโดะไป
เลยฟุบ
ลิซาโดะ
เฮ้ย
เอ้ย
แม่งเอ้ยไม่เรียงกันสักอัน
เออเฮียร่างแรกเซนิกาเมะ อันนี้ร่างสองเป็นลิซาโดะว่ะ
เฮ้ยนี่ AR ใบสุดท้ายมาแล้ว
ออกเร็วจัง AR
ออกเร็ว อ่ะอันนี้บานะเฮ้ยด้านนี้
โอ้
ไอ้เฮียเอ้ยแยกกันชิบหายเลยอ่ะ
พี่ได้เกือบครบแล้วนะ
ได้แค่เมตา
ก็
เมตาบอสเมตามอน
ขาดนิดเดียว
เบตามอน ครับผมไม่มีอะไร
เฮ้ยแต่นี้น่ารัก
โอ้แต่บล็อกนี้ดูไม่มีอะไรให้ลุ้นแล้ววะ
เฮ้ยบ้ามันอยู่ข้างล่างนี่ไง
เพราะ SR มันออกไปแล้วไง
ไม่แน่มันเบิ้ล
มันมีทีเด็ดอยู่ไม่ใช่เหรอ
มันมีโอกาสเบิ้ลได้
อ๋อเหรอ
ใช่ เห็นเขาบอกว่าบล็อกนี้เบิ้ลเขาค่อนข้างเยอะนะ
อ๋อแล้ว AR ก็ไปหมดแล้วด้วยเหรอ
หมดแล้วครับ
AR หมดละ
หมดแล้วที่การันตี
SR หมดละใช่ที่การันตี
อ๋องั้นแสดงว่าขอบๆที่กูเห็นทั้งหมดก็จะเป็น R หมดแล้วดิ
กือ
โดยส่วนใหญ่
บอกของจริง
อุ้ยสวย
ใช่
อ๋อ double R ว่ะ
เฮ้ย double R เว้ยเซียน
double R มีอะไร
เขียวเขียว
เต้นปะ
เฮ้ยบานะ
ฟูจิบานะ
บานะ EX โหลิซาดอนหน้าตาเป็นไง
เออขาดลิซาดอน
ลิซาดอนหน้าตาเป็นไง
กิบแล้วนะซองหลังๆที่กิบแล้วนะ
เก็บก็ดีกว่าบล็อกเมื่อกี้นิดนึง ตรงที่เอริกามันแพง
เออใช่
เออ ได้เอริกามาช่วย นอกนั้น ก็ได้ AR มานิดหน่อย
เอ้ย AR มีได้มิวทูก็โอเคนะ
เออ
โอเคโอเค
บล็อกสุดท้าย เอางี้ดีกว่าบล็อกสุดท้ายไม่ขออะไรมากขอลิซาดอนแล้วกัน
ให้มันครบเนาะ
ให้มัน
น้อยๆให้มันครบ
ให้มันครบ
ไม่ขอมากใช่ไหม
ไม่ขอมากขอลิซาดอน
อันนี้น้อยละอันนี้น้อยละ
ลิซาดอนอันไหนลิซาดอนอันไหน
ลิซาดอน SAR เลย
โอ้โห
common ธรรมดา
เนี่ยดูปากมันดูปากมันดูปากมัน
เป็นอย่างนี้วะ
ปากมัน
มันมีแค่ RR มีแค่ RR ต่ำสุด
มาสองแล้วพี่อยู่ไหมครับ
โหกูกิบล้วนเลย
เฮ้ย เหมือนจะมีของเว้ยซองหนึ่ง
เฮ้ยยังไงยังไงเฮ้ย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 
โอ้ double R มั้ง double R ครับผม
โอ้โห
อันนี้เก็บฝากเก็บไปด้วยฝากเก็บไปด้วย
มึงได้ deck หนึ่งแล้วอ่ะเอาจริง
มาบ่อย
มึงได้ deck หนึ่งแล้วอ่ะ
อ่ะโอเค
เดี๋ยวกูจะเล่นแล้วเนี่ย เอาจริง
จะได้ deck อยู่แล้วใช่ไหม
ๆเออ
เก่งนาไอเนี่ย deck เนี้ยเก่งนาฟูคุรินเนี่ยเป็น deck อื่นๆที่แบบสไตล์เซียนชอบเล่นเลย
double R ฟูดิน
เฮ้ย
double R ออกไปเยอะแล้วว่ะ
กว่าจะออก
เอ้ย AR กับ SR ยังไม่ออกกันเลยใช่ปะ
ยัง
โอ้ยยา
โอ้ มาอีกแล้ว double R
โอ้ยเฮียสามซองเป็นไปได้ไงวะโอ้โหขาวจั๊ว
double R ครับผม
double R เป็น
บานาอีกแล้ว
ยังไม่มีลิซาดอนจ้าใบเนี้ย
ขอลิซาดอนมาสักตัวมันจะได้จบ
แค่ double R ลิซาดอนยังไม่ออกเลยจ้า
จ้า
มันได้ยากไปปะวะ เฮ้ย AR พี่โอ๊ตพี่โอ๊ต AR ออก
แรกว่ะ
ไป
3 2ไปชึบ
โอ
โอ้
คาบิกอน
อาบิกอนโอเคฮะ
เฮ้ยโอ้ยโอเคโอเค รอบนี้กูกิฟสุดเลย
เอาให้มันได้เป็นภาพเอาให้มันได้เป็นภาพ
เฮ้ย
เป็น
ชื่อ
ฮิโตะไหม
โอ้โหโกดัก
โอ้โห
โคดัก
ออกยังยากออกยัง
เหมือนมาซ้ำเติมมึงอะน่าจะ AR
ไอการันตีสุดท้าย
AR
ยังไงครับ
เฮ้ยฮิโตะ
เฮ้ยฮิโตะ
เอ้ย
ลิซาดอนเว้ย
ร่างแรก ร่างแรกครบ
ลิซาดอนเท่านั้นโอ้ยขอให้ได้ลิซาดอนเถอะมันครบจริง
ขาดโอ้ย AR มึงขาดคาเมลกับฟูจิกิโซ
ขาดร่างสอง
ใช่
ขาดร่างสองกับร่างสามหมดเลย
ไอ้ร่างสามหมดเลยเนี่ยแม่งโคตรท้อเลยนะ
โอ้โหไม่ขาวไอโอ๊ตมึงขาวมา4 ซองติดแล้วอะ โหขาวเยอะมาก
ไม่รู้ว่าใช่ป่ะนะ เนี่ยอุ้ยไฟมันเป็นไฟ
ฮะ
เฮ้ย
ใช่ป่ะ
double R ไม่ใช่
ลิซาดอน ลิซ
double R แต่ก็เรื่องน่าจะลิซาดอนหรือมั้ง
เออน่าจะลิซาดอนอ่ะ
แล้วก็ครบ
อ่
ครบล่าง
เออแล้วก็คร
double
า
บ
R ไอ้
ไม่
double
ได้จริงพี่ลิซาดอน
มันต้อง SAR ดิ
ไม่แต่มันได้ลิซาดอนไง
ไม่เอาดิ
เออ
ไอ้เหี้ยดนก็ไปแกล้งพี่เหรอไอสัตว์นี่แม่งตีน
นี่ โกโลเนีย
เฮ้ย
ก็เป็นเด็กที่ผมว่าแฟนๆโปเกมอนก็น่าจะดีใจนะ
ไม่เห็นดีใจเลย
ไม่ใช่ ผมหมายถึงว่าตัวละคร
โอ้โหอยู่นี่
โอ้ตอนนั้นอยู่นี่ละอยู่นี่ละอยู่แล้วโอ้โหซองสุดท้ายเลยอ่ะ
อยู่ที่ เฮ้ยซองสุดท้าย
อ่ะดูสิซองสุดท้าย
แม่งไม่มีลุ้นเบิ้ลด้วย
มา
ไม่มีลุ้นเบิ้ลด้วย
ไม่ให้เบิร์นสักนิด
หุยหุยหุยฟอยดีฟอยดี
โอ้แม่งน่าจะ SR เฉยป่ะ SR ว่ะ
อ๋อน้ำด้วย
Thunder
โอ้โหแม่งเป็นท้องฟ้าไม่ใช่น้ำเลยนะ
Thunder โอเค
เบอร์เลย
เอ้ยยังเหลือบล็อกกูอีกบล็อกหนึ่ง
เหลือบล็อกอาร์ตบล็อกหนึ่ง
มาเปิดเลย
เปิดเลยปะเปิดเลยปะ
เปิดเลยเปิดเลย
เปิดเลย
โอเคฮะ3บล็อก
อ่ะ เปิดเลย
อ่ะอันนี้เก็บ
อ่ะ
ตอนนี้
บล็อกที่สี่
ครับ
เอาจริงนะรู้สึกเหมือนทำตังหายไป 5,000 อะ เดินเดินอยู่แล้วเงินร่วงอะไรเงี้ย
<laughs> เอาเลยครับพี่
เฮ้ยแต่มึงได้เอลิกะไง
ได้เอริกามา
โหอาร์ตไม่ต้องพูด
นะครับอันนี้ของพี่อาร์ตนะ
ใช่ผมซื้อบล็อกเดียวผมอ่ะอยากได้ SAR ฟูดินเพราะว่าฟูดินมันเป็นโปเกมอนพลังจิตตัวแรกที่ผมใช้ แล้วก็ชอบมาโดยตลอด แล้วมันหายจากการ์ดไป20 ปีได้มั้ง
อ๋อเหรอแต่เมื่อกี้พี่มีได้นี่ฟูดินใช่ไหม
ใช่แต่อยากได้ SAR ไง
อ่าเข้าใจ
เออมันจะไอตัวที่หายมันเป็นยุนเกเลอร์เพราะว่ามันมีเรื่องฟ้องร้องกัน กับนักมายากลที่ชื่อยุนเกเลอร์
อ๋อเขาชื่อมันไอ้นี่กันใช่ไหมครับอ๋อ
เออ ชื่อเดียวกันใช่ใช่
อ่ะพี่เดี๋ยว
อ่า
มารัว
ขอดูหน่อยขอเจิมซองแรกหน่อย
เติมซองแรกครับเติมซองแรกฮะ
ขอดูหน่อยดิ ข่าวรวยเปล่า
เอามาฮะเอาดวงมาให้พี่อาร์ตนะฮะ
เอาจริงนะถ้าลิซาดอน SAR ออกซอง IR นะเคืองเพื่อนเหมือนกันนะเอาจริง นี่จะน่าจะเป็น double R นะครับ
ขอดูหน่อยดิโอ้ยเปิดมาซองแรกก็ได้ double R นะ
เออไม่ธรรมดา
หรือฟอยถือวะ
เดี๋ยวมันอาขอให้มีฟูดินสักอันนึงอ่ะเฮ้ย
ฟูดินไป
ได้เลย
เฮ้ยตามสั่งว่ะ
เออ
จ้าอยากได้อะไรนะ
ฟูดิน SAR
ฟูดิน SAR นะครับ
ใช่มันไม่ได้สวยมากนะแต่ผมชอบ
ฟูดิน SAR ฮะ
เฮ้ยอันนี้ AR ว่ะ
เอลิกาก็ได้
โกลิกี
โอ้โห ขาวจั๊วเลยฮะ
โกลิกีโกลิกี
แบ่งออกมา
ต่อยตีภูเขา
เฮ้ยสวยสวย
น่ารักดี
เออน่ารักว่ะ
โกลิกี้อะ AR ใบแรก
เออว่ะแต่อยากได้มันแม่งมี AR KC ป่ะวะ
กูควรจะไปต่อหรือกูควรจะหยุดแค่นี้ดีวะอาร์ต
หมายถึงพี่จะซื้ออีกบล็อกเหรอ
เอ้ย
พี่
มึงชั่งใจให้ดี
แม่โถเอ้ย
ชั่งใจให้ดี แต่มิวทองรอมึงอยู่เหมือนกันนะ
บาเลียส แม่ไม่ได้อะไรฮะไม่อยากอย่าเพิ่งฮะยังไม่ตื่นเต้นฮะยังไม่ตื่นเต้นเดี๋ยวตื่นเต้นค่อยซูมมาฮะต้องตื่นเต้นแล้วค่อยซูม
นี่ double R ครับ
เอ้ยออกที่มึงหมดเลยอะ
ปุ๊บโย
คิวคอน ดูเกรดครับ double R ครับ
เป็น
ลิซาดอน EX ไป
เอ้ย
เออเว้ยพอเป็นของพี่อาร์ตตัวไอพี่อิ๋วเปิดได้รัวๆเลยเว้ยแต่เป็นของพี่อิ๋วนี่ผมสองคนเปิดกันได้รัวๆเลยเว้ย
เฮ้ย โอ้ย
เออว่ะ
AR AR AR
AR มาอีกใบแล้ว
1 2ฮุชุบ ฮิโตะคางเงะ
เฮ้ย ฮิโตะคาเงะว่ะ
เฮ้ยนี่กูได้อาร์ตลอดเลยว่ะ
โอ้
โอ้โห
เงียบกริบเลยว่ะ
ขาวล้วน ขาวล้วนโอ้โหกองนี้ของกูขาวล้วนซะส่วนใหญ่ โอ้ยตายพี่อาร์ต
น่าจะ SR แน่เลย
โอ้โห
เฮ้ย
SR
SR มาแล้ว
เฮ้ยน่าจะบานะแน่เลยว่ะ
SR แล้วอ่ะ
ตัวบอสออกโอ้บานาไป
โอ้
บานะว่ะ
อันนี้นี่ของผม
โอ้
double R ครับผม
ชุบ
โกโลเนีย
โอ้โห จืดเลย จืดเลยแล้วถ้ากูมีแค่นี้คือกูจืดเลยนะจืดจัดเลย
โอ้โหกูนี่จืดแทนเลยอ่ะ
น่าจะเป็น AR นะ double R ว่ะ
เป็น
กาลูล่า
โอ้โหเกลือจัดโอ้โหบล็อกนี้คือแบบ
เหมือนทำตังหาย
เชี่ย หนักเลยบล็อกเนี้ย
AR หายใบ หนึ่ง AR
AR AR AR
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
หายใบหนึ่ง
AR อยู่นี่ AR อยู่นี่
นู่นอยู่ที่อาร์ต
อ๋อ อยู่พี่อาร์ตแล้วใช่ไหมโอเค
ใช่ฮะไอ้เหี้ยเซนิกาเมะแน่เลยว่ะ
ไป
อ๋อ
อ๋อ
เซนิกาเมะครับผม
ซองสุดท้ายนั้นไม่มีอะไร
น่าจะไม่มีอะไร
ถูกไหม
จริงเหรอ
ใช่ถ้าไม่เบิ้ลก็ไม่มีอะไรเลย
อ่า
ถ้าตามค่ายก็คือต้องขาวล้วนถูกไหม
ใช่ไม่งั้นก็ RR ใบหนึ่งอะ
จริงด้วย
ขาวล้วนใช่ไหม
ข่าวล้วนจริงด้วยไม่มีเบิ้ลด้วยโหใจร้ายว่ะ
โอ้โห
โอ้โห
โหเชี่ยบล็อกกูแม่งแบบ
โอ้โหดจริงโหดจริงอันนี้โหดจริง
มาตรฐาน มาตรฐาน
เชี่ยแล้วเป็นมาตรฐานที่แบบ แย่
เฮ้ยเอาจริงป่ะ อยากโยนหัวก้อยว่ะ
เอาดิพี่
อยากได้อีกบล็อกหนึ่งเอาเหรียญมา
โยนเลย
โอเค
นี่บล็อกผม
ถ้าหัวซื้อนะก็ก้อยไม่ซื้ออ่ะให้สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งถ้าโยนดีดขึ้นแล้วก็
พี่อาร์ตครับฝากสักที หมดละ
<laughs> หัวคือซื้อต่อถูกป่ะ
เอาหัวใช่ไหมเดี๋ยวไปเอาอีกบล็อกหนึ่งเมย์มานี่มานี่เมย์มานี่
เออ
อันนี้คือบล็อกที่สี่ใช่ไหม
อันนี้บล็อกที่สี่
ของไออิ๋ว
มึง
สี่ของพี่อิ๋ว
ดู เหงื่อที่หน้าผม เหงื่อเห็นไหม
บล็อก
เหงื่อแตก
บล็อกหนึ่ง rate บล็อกราคาอยู่ที่ประมาณ 1,800 บวกลบถูกไหมครับ
เออ
ก็4บล็อกฮะ
ยุคนี้เขาทำดีนะเขาเป็นโปเกมอนเขาไซส์เล็กไงราคาพอจับต้องได้
ใช่ ใช่
ก็เลยจับไปสี่บล็อก
ไม่แล้วมึงพูดยิ่งพูดดูหน้ามึงดูหน้าพี่มึง
อ๋อ
ยิ่งพูดแล้วหน้าพี่มึงเออ
จับเยอะไปหน่อย จับเยอะไปหน่อย
เยอะไปหน่อยเยอะไปหน่อย
เนี่ย
จับต้องได้ไงแต่จับเยอะ
เอาจริงนี่อาจจะเป็นบล็อกสุดท้ายที่กูเปิดเลยก็ได้นะเอาจริง
แล้วก็จะไม่มีอีกแล้วโปเกมอน
ไม่มีแล้วพอแล้ว
อันนี้ดูดิ
เฮ้ยโหไม่ออกมาซองแรกเลย
จริงเหรออะไร
AR เหรอ
SR ไอเกรด SR แต่ไม่รู้ S อะไร
เชี่ยเร็วจังวะ ตกใจ
เฮ้ย
รีบจังอ่ะ
SAR Art
เฮ้ย
SAR ออก
เฮ้ย ไอ้เหี้ยออกสักทีแต่ว่าเป็นอะไร
อะไรอะไรอะไรอยู่ที่
SAR ออก
เป็นไรเป็นไรเป็นไร
อะไรอยู่ที่อะไร
ลิซาดอนลิซาดอนลิซาดอน
เป็นไร
ก่อนจะไปดูกันนะครับผมบอกเลยว่าแสงฟอยล์จากการ์ดใบนี้เนี่ยมันอันตรายต่อดวงตาเพราะฉะนั้นให้ Ophtus เป็นผู้ช่วยคุณเพราะว่าตอนนี้นะครับ Ophtus เขามีแคมเปญสุดเจ๋งนะฮะนั่นก็คือเขาจะพาคุณไปเที่ยวชายแดนระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ซึ่งเป็นจุดที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับและก็คิมจองอึนเนี่ยเคยจับมือกันมาก่อนและแน่นอนว่าทัวร์นี้เป็นทัวร์ exclusive จริงๆเพราะมีรถทหารพาไปปลอดภัยแน่นอนพอเที่ยวจุดสำคัญทางประวัติศาสตร์เสร็จเขาจะพาคุณไปเสพกลิ่นอายความเจริญที่เกาหลีใต้กันต่อด้วยกติกาคือคุณซื้อแว่น Ophtus รุ่นใดก็ได้และคุณก็สามารถที่จะลงทะเบียนเพื่อลุ้นรับการเป็นผู้โชคดีกับแคมเปญนี้นอกจากนี้ถ้าเกิดคุณเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลแต่ไม่สะดวกไป Ophtus เขาใจป้ำเปลี่ยนทัวร์มูลค่า 30,000 บาทเป็นเงินสดให้คุณด้วยเป็นไงล่ะครับนอกจากจะได้ถนอมสายตาแน่ๆแล้วเนี่ยคุณอาจจะได้เป็นผู้โชคดีไปเที่ยวเกาหลีกับพี่เขาด้วยแว่น Ophtus นะครับสุดยอดแว่นถนอมสายตาเบอร์หนึ่งสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยขอให้โชคดีได้ 30,000 นะ
ลิซาดอนลิซาดอนลิซาดอน
เป็นไร
สีอะไรเฮ้ยไฟป่ะ
ใช่ป่ะใช่
ไฟป่ะ
ไฟ
ใช่ใช่
พี่ไฟ
อ้าว
มิว
เฮ้ยมิวก็แพง
เฮ้ยมิวก็ได้มิวได้มิวได้
มิวก็แพง
เฮ้ยสวยสวยสวย
มิวก็แพง
โห
อุ้ย texture โคตรโหดเลย
กู ไม่อยากได้ใบนี้
แต่ texture สวย texture สวย
มิวก็โอเคมิวก็โอเคมึงมิวก็โอเค
เออมิวโอเคโอ้โหออกมาใบแรกเลย
อะไรนะเมื่อกี้ออกไฟอ๋อเมืองมันกำล
ชมพูเชียร์
เมืองั
งจะค่ำ
มืดพอดีมืดพอดี
โอ้ทำไมอ่ะ
เฮ้ยแต่คนหาเยอะนะ
แต่ไม่ใช่พี่อิ๋ว
ไม่ใช่อยู่
มันกวนมึงอ่ะมันกวนมึงอ่ะ
ไม่ใช่มึง ไม่ใช่มึง
ไอ้คนหาเยอะนะแต่ไม่ใช่พี่อิ๋วมันกวนมึงอ่ะมันกวนมึง
ได้มันก็พูดถูก
ยังไงอะยังไงอะเรายังไงอะเปิดมากี่ซองละ
เออ ขาว ขาวกับอามาหนึ่ง
สัตว์เงียบกิ๊บเลย
เงียบกริบเลยเอ้ยดวงเหมือนตอนแรกไปหมดแล้ว
เบิ้ลได้ไหมวะ
ตัวอาอีกแล้วไอ้เอ
มาถึงเบิ้ลบล็อกเหรอ
ไม่ใช่เบิ้ลเนี่ยเบิ้ล
้ย
SAR ให้กูได้ป่าวะ
ไม่เคยเห็นนะปกติมันจะมี SR อ๋อหรือไม่ก็ออกเป็นสีทอง
มันแทนที่ SR ป่ะ
ใช่
มันแทนที่ SR ไปเลยใช่ป่ะ
ใช่แต่อันนี้มันเข้าใกล้มันหน่อยหนึ่งแล้วนะ
โห เมื่อกี้กะไฟแบบเต็มที่เลยอ่ะผมมีน่าจะเป็น
เออ
double R
เออ
3 2 1 ปุ้ง
โบ
คิวคอนค่ะ
ไงเราอ่ะ
หลังจากที่ห่างหายมานาน หลังที่ห่างหายมานาน
เฮ้ย AR เหรอ
เป็นอะไรอ่ะ
AR เหรอ AR
ลุ้นให้เป็น
ลิซาโดลิซาโด
โดดป่ะ
น่าจะโดอ่ะเฮ้ยฮิโตคาเงะ
อ๋อที่ต่อครั้งนี้ครับอ่ะ
โหมึงทำฟาร์มแล้วล่ะ
เออ
เพียบเลยเพียบมีเป็นร้อยใบ
อยากได้ใบต่ออยากเห็นตอนต่อกัน3ใบมันจะสวยเปล่า
เฮ้ยของ ให้เดาเป็นลิซาดอนนะเพราะมันมีไฟนะ เฮ้ยโกโลเนียว่ะ
อ้าวโกโลเนียเนี่ยมึงหลายทีแล้วนะวันเนี้ย
ไฟแม่งกลายเป็นดินหมดเลย
มิวเมื่อกี้ก็ไฟ
ไม่ต้องมาจ่อกูไหม
เอาอยากรู้ไง
ไม่น่าได้อะไรอ่ะ
AR เหลือใบหนึ่งนะ AR
เฮ้ยนี่ไงใบนี้ใบนี้ใบนี้
เฮ้ยเฮ้ยนี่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 
AR ป่ะ
double R ว่ะ
double R double R
double R double R double R
คามิกไหม
โอ
โอ
โอ้โห
้พระเจ้า
้ตายแล้วพระเจ้า
ยิ่งเปิดยิ่งเงียบตอนแรกๆยังตื่นเต้นอยู่เลย
AR
ไม่กับใบแรกมันของแรมันออกใบแรกมันของแรมันออกไง
เออ เฮ้ยแต่มึงได้เอริกาโคตรดีเลย
กำไรป่ะอะไรอะไรกูถาม
เอริกาจำได้ว่ามันแพงนะแต่ไม่แน่ใจว่า SR เท่าไหร่
ไม่เดี๋ยวกูจะเดินไปขายเดี๋ยวนี้เลย
อ๋อเรามาเปิดบอกใหม่เฮ้ยเหมือนอยู่ที่กู
เฮ้ยอาร์ตว่ะ
เฮ้ยมาดิมาดิมาดิ
นี่
เฮ้ยอมรด้วยว่ะ
นะ ขอบมันเป็นอย่างนี้
เฮ้ยไอ้นี่มันขอบไอ้นี่นี่ว่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรอะไร
SR
SR เฮ้ยเบิ้ล
double
SR เอ้ยเบิ้ลซองที่เบิ้ล
ซองนี้เบิ้ลซองนี้เบิ้ล
SR ว่ะ
หนึ่ง
ซอง
โอ้โห
โอ้โห ตัวระดับเทพ
เหมือนแบบว่าปั๊มหัวใจกูขึ้นมาแล้วก็เอาตีนกระทืบหน้ากู
หนึ่งใน SR ที่เกลือด้วยนะไปเนี่ย
เออ
เราอะยังไงเราอะ
AR
AR ใบสุดท้ายไหม เขียวเขียวว่ะบานะป่ะ
ฟูจิกิโซไหมโซไหมโซโซ
โซป่ะโซหน่อยโซหน่อย ปิกาจู
ปิกาจู
เฮ้ยมึง
โอ้
โอ้ปิกาจูสองใบ
โอ้โหมึงโคตรโชคดีเลยมึงได้ปิกาจูสองใบอ่ะ
เฮ้ยโอเคอยู่นะพี่
เออ
จริงเหรอ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ใช่ กูอย่างชอบเลยใบเนี้ย
ปิกาจูน่ารักอ่ะ
ใช่
เออ
สวย
เฟียวอยู่เฟียวอยู่
ลองดู
แหมเปิดได้ไหมแหมน่ารักแหม
<laughs>
นี่นี่พี่อิ๋วคุณดูกองเขานี่สีขาวนี่
เออ
จำนวนมาก
ล้วนเชียร์จำนวนมากเชียร์
อ่ะ double R ไปม่วงๆไป
เออ double R ป่ะ
ฟูดิน
โอ้โห
เฮ้ยฟูดินว่ะ
double R อีกใบครับ
น่าจะหมดพอดี
คาเม็กซ์
คาเมก
เออ
โอเคครับ
หมดยัง
น่าจะนะน่าจะนะ
ยังมันมี
มีปะ
SR เหลืออีกใบสองใบนู่น
อ๋อ SR เหลือไปสองใบเลยเหรอ
เออ SAR อีกใบ
โอ้โหเหลือเยอะจังอ่ะ
โอ้โหแหมหลุดมาได้ใบหนึ่งก็พอแล้วมั้ง
เอ้ยเหลือ AR ใบหนึ่ง
เอ้ยอยู่กับผม
เฮ้ยพี่โอ๊ตออก
เอาอะ
รู้อะไรเอาอะไร
คาเมลฟูจิกิโซ
ไปนะใบนี้นะเปิดเลยนะ
น้ำหรือพืช
เนียวโลโซ่
โอ้ยเชีย
เฮ้ ย
น้ำเหมือนกันนะน้ำน้ำ
น้ำเหมือนกันน้ำเหมือนกัน
น้ำน้ำ
ช่วยที่หน่อยช่วยที
เฮ้ยแต่ไออยู่มันชอบเนียวโลนี่ใช่ไหมตระกูลเนียวโลอ่ะ
เออ เนี่ยเนียวโลโซ่น่ารัก
เอ้ย artwork สวยได้มันสะท้อนน้ำเป็นหยดน้ำ
อืม
artwork สวย
ไอสัตว์เอาซองสุดท้ายแล้วพี่ดีกว่าซองสุดท้าย
หมด
ดูครับผมซองสุดท้าย
หมดละ อันนี้หมดของจริง
ตังกูก็เช่นกัน
เฮ้ย
ก็ตามนั้นน่ะหมดจริง
เออ เออเออ
หมดจริงฮะหมดจริง ครับแค่นี้